มากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปพบกับความสุขและรอยยิ้มที่โรงเรียนสันเสีย หลังจากที่เด็กยากไร้ได้รับการช่วยเหลือ เขาได้รับสิ่งที่มีค่าเพื่อที่จะต่อยอดและให้โอกาสทางการศึกษาของพวกเขาได้ สิ่งที่ได้รับคืออะไร และพวกเขาจะมีความสุขมีรอยยิ้มที่กว้างมากขนาดไหน ไปติดตามด้วยกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
เด็กนักเรียนในชุมชนเล็กๆในจังหวัดนครสวรรค์ยังคงพบว่ามีหลายครอบครัวลำบากเป็นการอยู่ที่ไม่ดีเหมือนเด็กในโรงเรียนอื่นๆหลายครอบครัวไม่ได้ส่งบุตรหลานเรียนต่อเพียงเพราะไม่มีเงินหลายครอบครัวไม่มีเงินส่งลูกเรียนต่อต้องออกจากโรงเรียนเพื่อมาช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน จุดนี้เองทำให้โรงเรียนทรงสรรเสียเซี่ยวจัดงานแจกทุนการศึกษาให้นักเรียนที่ยากไร้ได้รับโอกาสดีๆ
มีเด็กๆโรงเรียนจงซันอีกหลายคนนะครับที่ยังขาดโอกาสนะครับแล้วก็ขาดแคลนนะครับในทุนทรัพย์อะไรต่างๆวันนี้ ทางท่านผู้จัดการพรทิพย์ชัยศรีลักษณ์เด็กทุกคนนะครับในวันนี้นะครับเพื่อเป็นการมอบโอกาส
โดยทางโรงเรียนจะยึดเอาวันขึ้นปีใหม่ของจีนที่ผ่านมามอบทุนการศึกษาให้น้องๆผู้ยากไร้หลายทุนการศึกษาเพื่อเป็นอานิสงส์ต่อยอดชีวิตในอนาคตของน้องๆบางครอบครัวยิ่งน่าสงสารไม่มีครอบครัวเป็นลูกกำพร้าอยู่กับปู่ย่าตายายที่ชราภาพมากแล้วที่โชคร้ายไปกว่านั้นบางครอบครัวไม่เหลือใครต้องจำใจใช้ชีวิตต่อสู้อยู่เพียงลำพัง
ขอขอบคุณคณะครูและผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่มอบทุนการศึกษาให้หนูค่ะ ขอบคุณค่ะ เซี่ยเซี่ย
หนูต้องขอบคุณและก็ยินดีมากๆเลยที่ได้รับทุนการศึกษาจากคณะครูคณะผู้ใหญ่ ที่โรงเรียนจงซันเซียเซียวค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะนักเลยนะคะ ที่สนับสนุนสนับสนุนหนูมาทั้งคณะครูอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ต้องขอบคุณโอกาสดีๆกับวันดีๆที่เกิดขึ้นทุนการศึกษาในวันนี้ถึงจะไม่ได้มากมายแต่มันคือเงินที่มีค่าสำหรับเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งบางคนได้อิ่มท้องเพราะเงินทุนการศึกษาบางคนได้มีค่าเล่าเรียนเพราะเงินทุนการศึกษา ทุนชีวิตลิขิตมาแตกต่างกัน จงทำฝันให้สูงสุดอย่างเดียงสา อย่าท้อแท้ สิ้นหวังพรรณนา การศึกษาคือทางออกแห่งปวงชน และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพอว เอ็ม เฮิร์ฟ ดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ